สวัสดีครับพี่น้อง
บางคนนะมาถูกนะบางคนก็
แฟนหมอลำครับ ช่องชัยลำเพลิน Official นะครับผม
บางคนนะครับ
ตอนนี้
และสำหรับผมเนี่ย
ครัวใหญ่มากแล้วครับพี่น้อง
ตอนยกช่อฟ้านี่จะได้มายกหรือเปล่าไม่รู้
ว้าว มาแล้วเหรอ
บางคนถาม
มาแล้วเนาะ
ว่าทำไมไม่มายกอ่ะ
มาแล้วครับครัวมาแล้ว
มาเอาเลยเนี่ยตอนนี้ก็จะ70 80อยู่แล้วจะไปอยู่ได้ยังไงหลายวัน
บรรยากาศสดๆนะครับ
หลายปี เฉพาะผมนะครับ คนอื่นไม่รู้นะจะอยู่กันยังไงอ่ะ ฉะนั้นทั้งหนึ่งในโอกาสอันดีนั้นนะครับที่เมียมาในเนื้อนาบุญของวัดโคกกลางในวันเนี้ย ทำว่าโชคดี
ยายหนุ่ย
ทำบุญได้ครบวงจรเลย
ค่อยคืนไปได้ปวดค่ะ
มีสตังค์แบงค์พันไปแลกเป็นแบงค์500จากแบงค์500เป็นแบงค์100จากแบงค์100เป็นแบงค์20จะได้ทำบุญให้ทั่ว จะเป็นไม่ต้องตะเกียงจะเสี่ยงไปเย็นซีหรือซื้อผ้าสามสีผูกช่อฟ้า
อุ้ย คนบริจาคเนาะ
จะ
แม่นุ่ย
ปิดทองฝังลูกนิมิต
บริจาคคนละล้านสองล้าน
หรือว่าตักบาตรสตางค์ตรงนี้ท่านอย่าลืมนะครับ
โหดแล้ว
ท่านบางคนท่านลืมไปแล้วตักบาตรสตางค์เนี่ย เพราะว่าท่านไม่ได้นึกถึงหรอก
นะครับ
โอ้
อันนี้ครัวเราก็ย้ายมาที่นี่แล้วนะครับผมพี่น้อง
ง่ายๆบางคนชักหน้าไปถึงหลังนะครับ ของกินมีทุกวัน แต่สตางค์เนี่ยมีกินกันไม่มีใช้กันไม่ตลอดเดือนตลอด
เวทีก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ
เดือนตลอดปี เขาเรียกว่าชักหน้าไปถึงหลัง เพราะอะไรอ่ะ คุณไม่เคยนึกเลยว่าคุณไม่เคยตักบาตรสตางค์เลยนะ
สุดยอดมากครับ
พอตักบาตรสตางค์ไปเยอะก็จะได้ มีสตางค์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 ใช้ ให้ตลอดไป แล้วสำหรับเดือนที่แล้วเนี่ย เดี๋ยวนั่งไว้ก่อน เดี๋ยวอนุโมทนาก่อนเดี๋ยวจะคุยอะไรอะไรหลายอย่าง ขอกราบอนุโมทนา ขอกราบอนุโมทนา
สวัสดีจ้า
คุณสุขชัย
สวัสดีทุกคนนะจ้า
นิปาไพบูลย์นะครับและคุณ
ขยันคักเนาะ
เจ้าคือโพดแท้
แจ่มใสนะครับนิปาไพบูลย์และครอบครัว
ยัง อ่ะ
ไปหาเห็ดเขาตัวถีบแสดงเด้อ
จงประสบ
ยัง
บริจาคไป 500 บาท
เอ็มวีน่ะไปสิหัวไปหัดดาเขาคือคักแท้
ขอให้ครอบครัวของท่านนะครับจงประสบแต่
อ่า
คือแสดงอัน
ความสุขความเจริญคิดหวัง
อ่า
ได้ชีวิตจริงคักแท้
สิ่งใดสมความปรารถนานะครับ
ไปเดี๋ยว
จะทำกิจการงานใดขอให้เจริญรุ่งเรืองตลอดปี
โอ้ คือแสดงในสมบทบาทแท้
เออ
ตลอดไปนะครับ
เป่าผิด
เออจะมาไหม บ่ได้เด้บ่ได้เด้
เออเอาสุดยอดเลยเขาไปเบิ่งเมื่อกี้
เออเออ เออ
มันใส่แล้วอยากด่าขึ้นหมดเนี่ย
อยากตบอยากจิกตบบ่เอออยากเออเออ
อยากตบอีมันน่ะ หักหัวเขาหน่ะแหม่
เออบ่เออนี่
โคตรหลาย
ได้อ้ายเฮาจัดการเลยเออเอมี่เจ้าเด้
ได้ เออ ได้
คือว่าจะเอาหลานไปเล่น
สิไปอยู่
แล้วก็ยังมี
เออ
มันมีหลายคน
เนี่ย
เออ
คุณเลื่อนนะธน
เออ
มันก็มีบักเอกมี
วันยิ่งยวน
เออ
เจ้ามี
นะครับคุณเลื่อนคุณธนวันยิ่งยวนและครอบครัว
หลักๆก็สิมี ฮอดดีป๊อปแปมก็สิมีพ่อมีแม่ตัวเนาะ
50,000บาท
ภาชนะใด
เออ พัฒนาไหนก็ต้องมีตัวเนาะ
ลูกปล่อยเสียมาเลย
มีแม่ มีแม่ที่บังคับลูกไป
เอามาแดงมาให้หน่อยนะ
เออเออเอ้ยเอาล่ะเป็นนางเอกได้บ่บ่ต้อง
เออประมาณเดียวกัน เออ ไป เอาน้ำเอาน้ำ
เป็นแม่เป็นนางเอกได้บ่
ถามเพลงต่อไปซะ เอาเพลงสุดท้ายซะ
ตายังก็
ลูกปล่อยเสียมาเลยโอ้โหนี่เอาเรือ
เดี๋ยว เอาเพลงสุดท้ายซะ
เออดี
ผูกไว้ขอโทษ
เออเพลงที่ว่าสิบเพลงอีกแล้วให้เนี่ยเป็น
สิโอ้ยทนายเนาะ
MV ซะ สุดยอดปังๆ วันนี้ฝากด้วย ฝากด้วย
เนี่ย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ฝากพี่น้องนะคะถล่มไลค์ถล่มแชร์แชร์เชียร์ซอยกัน
คนเมามีสิทธิ์บ้างไหม
เออ
ขอกราบอนุโมทนา
บ้านมวลอีหลีหน่อยเนาะ
โอ้มวนมวน
นะครับ
แบบเขากับ
สุดยอด
ขอกราบอนุโมทนา
คนเมา คน
แมน
กับคุณนำพลธนว
เมาต้องฟัง คนอกหักคนเมา
พวงร้อย
แมน
ต้องฟัง
โอ้
ฟังเอา
คุณครับหน้า
เนี่ย
ขอบคุณปิยพรครับพัก
พวงร้อยนะครับ และ
ขอบคุณค่
ผ่อนพักผ่อน
ครอบครัว
ะ
อ้าว
ทำบุญไปอีก
ไปซะละ
15,000 บาทขอกราบอนุโมทนานะครับให้คุณนำพลธนวัฒน์นะครับ
ไปละ ไปซะละ
พวงร้อยนะครับ คุณนำพลคุณธนวัฒน์พวงร้อยและครอบครัว จงประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนานะครับมีการงานใดขอให้เจริญรุ่งเรือง
อ่ะ พักผ่อนตามอัธยาศัย เออไปง่ายคักเนาะ เฮ็ดกันอยู่หลัดๆไปซะแล้ว
ตลอดปีตลอดไปนะครับจะทำเพียงการงานใดจะไปไหนเดินทางไปไหนใกล้ไกลนะครับขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ อย่าได้มีอุบัติเหตุเพศภัยอะไรต่างๆมากับตัวท่านเลยนะฮะ
เวทีเราก็จะเสร็จแล้วตอนนี้ 10 โมง
มีลูกหลานกำลังเล่าเรียนอยู่ก็ขอให้ได้เกรดสี่เกรดสี่
11 โมงครับ11โมงพอดีครับ
ทุกวิชาไปเลย
เนี่ยครับ
รับราชการงานมือขอ
คนเมามีสิทธิ์บ้างไหม
สองขั้นสองขั้นสองขั้นตลอดไปเลยนะครับ ถ้าได้4 7ก็ขอให้ได้4 8ถ้าได้4 8ขอให้ได้4 9 4 10เป็นอธิบดีเป็นผู้ว่าไปนู่นเลยก็ว่ากันไปที ตอนนี้จังหวัดก็มีหลายจังหวัดแล้ว
นี่อยู่ใกล้แม่น้ำเลยนะครับ
จังหวัดก็มีหลายจังหวัด นะพยายามเพิ่มขึ้นมาขยายอีกจังหวัดหนึ่ง นะ เมื่อก่อนนี้ก็ได้ข่าวมานะครับ ได้ข่าวมาหลายข่าว ว่านครราชสีมาเนี่ยมันมีหลายจังหวัดมีหลายอำเภอด้วยกัน เขาไม่ยอมแยกนะครับไม่ยอมแยกเขาอยากจะเป็นลูกหลานของย่าโม อยากเป็นลูกหลานของย่าโมไม่งั้นทางการเลยแยกออกไปแล้ว แยกโคราชเนี่ย ราษฎรเขาไม่ยอมแยก เขาอยากจะเป็นลูกหลานย่าโมกันอยู่ก็เอาไม่เป็นไรผู้ว่าว่าโอ้ย ไปอยู่จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยมันกว้างใหญ่ไพศาลก็ตั้ง 3-40 อำเภอ
เวทีก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ
นะ
งานเรานะครับ
ก็ ต้องมีฝีมือจริงๆนะครับมันย้ายไปอยู่ได้นะครับที่โคราช นะ อย่าง
รถจอดไกลไหม
ทำไมที่ยายครับ
ไกลมาก
ถ้าคนที่ยาย แต่คนเนี้ย
บรรยากาศครับพี่น้อง
สมบัตินะครับคุณสมบัติ ดีมากครับผม
เริ่มมันจะกินน้ำไหม
ไม่รู้จะพูดแค่ไหนเนี่ย
น้ำพอเนี่ยเอาไหมนะ
ตอนนี้เพิ่งไปทางรู้มาทำคุณทำอะไรก็เอา
พอเอามา เปิดให้แน่
มา
พอเอามาแต่ผมเริ่มกินไหม
เขาไม่ได้เก่งนะตอนนี้
เอาฟ้าออก
เราได้ เขามี อะไรอะไรโอ้โหมันลืมเอง ไม่ลืมอย่างเดียวนะครับ เรื่องสตางค์เรื่องเงินก็ไม่ยอมลืม เอาไว้นะคุยกับพวกกรรมการเนี่ยเรื่องเต่าฟ้าอะไรเนี่ยคนมันต่อว่าทำไม ยศยกตา เนี่ยมันจับโดนนะ เขาไม่ให้คำตอบทันทีแน่ชัดไม่ได้ เอาไว้จะคุยให้ฟัง นะ บริษัทอศิลาคมจำกัดนะครับ มาบริจาคอีก 2,000 บาทครับอีก 2,000 บาท ก็ขอ กราบโมทนากับบริษัทอศิลาคมจำกัดนะครับ ทำกิจการงานใดขอให้
คนเป็นตะไลมือแรง
ทางบริษัทเนี่ย
คนเป็นตะไลมือแรง
ปีนี้นะครับ 100 ล้านไปเลยนะ ท่านเคยได้แล้วเลยนะแล้วอย่าลืมโบนัสลูกน้องนะ ไงลูกน้องเนี่ย ใครทำบริษัทใหญ่เป็นบริษัทโตได้มีใหญ่มีโตขึ้นมาได้เนี่ย ก็เพราะคนลูกน้องเรานี่แหละ มาช่วยส่งเสริมให้เรา มีความร่ำรวยขึ้นมาได้ นะอย่าลืมลูกน้องไม่ได้ โบนัสงามๆไปเลย5 เดือน8 เดือนเลยเนี่ยโบนัสงามๆไปเลยปีนึงเนี่ยไม่เป็นไร เพราะว่าลูกเรา ร่ำรวยมาได้อะไรมาได้เนี่ยเพราะใคร นะ ถ้าเราไม่มีลูกน้องใช้มีคนลูกจ้างใช้เนี่ย
แล้วเราจะมาทำบุญครับ
ไม่ได้ แล้วคนขับเรือได้คนแนวเรือคนอะไรเนี่ยก็ยังต้องมีคนใช้คนอะไรมันก็พานาวากันไปได้ ไปได้ด้วยดี นะ ผมก็เคย ได้เคยอะไรมา ตอนนี้นะคนจนเลยคนรวยๆอย่างเราเนี่ยมันก็ไม่กล้าทำนะ
อ่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง มีสเต็ก โหนครับมาโหน ไปมองจอดรถพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ อ่ะพอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม